สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพามาเล่นกอล์ฟสไตล์ผู้จัดการทีมครับ เกมผู้จัดการทีมส่วนมากคนที่เคยเล่นจะเข้าใจว่า เป็นการหาซื้อพวกตัวนักกีฬามาแล้วก็จัดทีม ให้ทีมมันแข่งกันเอง ใช่ไหมครับ ก็ที่เราเคยเห็นกันส่วนมากก็จะเป็นเกมฟุตบอลนะครับ ดังๆเลย ซื้อตัวนักเตะจัดทีมจัดแผนนะครับ แล้วก็เกมบาสก็รู้สึกจะมีเหมือนกันนะ เคยเห็นอยู่ เป็นซื้อนักตัวนักกีฬามาแล้วก็ไปแข่งกัน ก็ไม่น่าเชื่อว่าเกมกอล์ฟก็จะมี มีเกมนี้แหละ
あ。
มา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผู้จัดการทีมกอล์ฟนั้นเป็นยังไงนะครับ
あれ、ちょっと待って。
อืมบินบินบิน
うわい。
อืม
う
มาอ่ะโอเค เราไปเริ่มเกมดูครับ ปิ้งนะครับ แมตช์วัดอันดับครับ ตรงกลางเลยครับ ป๊าบเข้าไป ในหนึ่งวันครับ สามารถแข่งได้ทั้งหมดเจ็ดครั้งครับ รู้สึกจะมีตั๋วให้เจ็ดครั้ง เราก็มาเลือกดูว่าเราจะแข่งกับใครครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้ เอาละ ตอนนี้แต้มคะแนนผมโอเวอร์ออลอยู่ที่ สามพันห้าร้อยหกสิบ ครับผม ซึ่งเราเลือกแข่งกับใครก็ได้นะครับ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ แล้วมันก็จะออโต้มา ผู้จัดการทีมกอล์ฟพร้อมแล้วนะครับ ไป แล้วก็เตรียมตัว แล้วก็ตกลงนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาตัวนักกีฬาเราลงคนไหนนะครับ ลงลงตรงไหน ลงสนามไหน หลุมไหนสินะ เออ ใช่ใช่เอาละ หลุมแรกพาสี่ครับ เปิดด้วยตัวผู้ชายก่อนเลยครับ เสร็จแล้วพาสี่ที่นึง ตามด้วยตัวนี้ครับ อ่ะ ตอนนี้ ตัวทางซ้ายสุดของเรามีเครื่องหมายสถานะ status เพิ่มขึ้นด้วยครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้บ่อยๆหน่อย นี่ ปั๊บใช้ตัวนี้แล้วกันนะ นี่ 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 แล้วก็นี่แล้วกันนะ ประมาณนี้ พร้อมลุยอะไรเดี๋ยวทำไมพับ อืม โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนนี่แล้วกัน โอเค พร้อมลุย ไป เอาละ
準備はいいか？
ผู้จัดการทีมนั่งดูอยู่ข้างสนามครับ เรามาดูว่าทีมเราจะชนะได้หรือไม่นะครับ ใครเปิดก่อนครับ เราเปิดก่อนครับ โห คู่แข่งตีแซงขึ้นมา เราตีไม้ที่สอง
いいぞ。
สโตกสองครับ ขึ้น on green ไปแล้ว คู่แข่งก็ตามขึ้นมาเหมือนกัน สงสัยแมตช์นี้จะเสมอครับนัดแรก เบอร์ดี้ครับ เบอร์ดี้ เราได้เบอร์ดี้ไปแล้ว คู่แข่ง คู่แข่งทำไง อ้าวคู่แข่งตีไม่พัดไม่ลงครับพัดไม่ลงชนะโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ
はは、手加減なんてしないさ。
เอาละเก็บตรงนี้ลงดีกว่านี่ดูดูดูหุ่นดีกว่าแฮ่นี่นะเราเปิดก่อนครับ
いいわよ。はあ。
อ้าวคู่แข่งตีดอกหญ้าครับ
オーケー。
อ้าวโหเรา on green เลยครับสุดยอดอ่าหลุมนี้ชนะแน่นอนครับพัดลูกนี้ลงชนะเลยครับนั่นแหละครับเบอร์ดี้ครับนำไปก่อน สองศูนย์ แน่นอนแล้วลูกนี้ตีไงก็ไม่น่าลงหรอก Amazing แต่ไม่ทันแล้วลูกเอ้ย
油断は禁物よ。
นั่นแหละครับ เราขึ้นนำไป สองศูนย์ แล้วครับใครเปิดก่อนเราเปิดก่อนครับวายลงหญ้าแย่ละ
あらら。
เอ้าตามมาทำไมล่ะนะ
ナイス。
Nice shot อืมเยี่ยมมาก
ああ。
อ้าวงานนี้เรามีโอกาสชนะ สามศูนย์ ครับนั่นแหละครับเก็บเบอร์ดี้ไปอีกหนึ่งลูกครับคู่แข่งทำได้แค่นั้นแหละครับ
ナイス。
สามต่อศูนย์ แล้วครับ
このくらい当然ね。
นำห่างทีเดียวครับเปิดก่อนได้เปรียบมาสวยงาม
ナイス。
อ้าวใกล้ไปนะอ่าสวยสวยยังอยู่ในสนามอยู่ครับอืม
よし。
โอ้โห on green ไปแล้วครับ
うーん。
อ้าว heavy ซะด้วยโอ้โหชนะแน่นอนครับหลุมนี้เบอร์ดี้ครับเรียบร้อยครับขึ้นนำไป สี่ศูนย์ แล้วครับไม่ทันแล้ว
よーし。
สี่ต่อศูนย์ แล้วครับตอนนี้เปิดก่อนครับไปแล้วโอ้แฟร์เวย์เรียบร้อยสวยงามโอ้โหเขาตีไกลกว่าเรา on green ไปแล้ว
いいわよ。
โอ้โหหลุมนี้จะหาทางจะเสมอแน่ๆเลยอ้าวไม่ลงอ้าวโหแพ้ครับแพ้หลุมนี้แพ้
เจ๊
คู่แข่งทำได้ดีหลุมนี้เราแพ้ไปครับต่อครับ
計算通り。
อ้าวเขาเปิดก่อนครับได้ black hole ไปแล้วเราเปิดบ้างได้ทอร์นาโดครับเอาละดูครับทอร์นาโดกับ black hole ใครจะชนะ
いいわよ。
อ้าวไปแล้วครับทอร์นาโด
よし。
อึ๊บชิปสำเร็จโอ้โหได้ทอร์นาโดช่วยครับ chip eagle ครับสุดยอดเรียบร้อยครับชนะแล้วครับแล้วว่าแข่งอีกที่เหลือเราก็ไม่ไม่มีทางแพ้แล้วครับอ้าวนัดแรกชนะไปสวยงามครับแล้วก็เหลืออีกหกนัดครับเอาละเราเอาเอาไหนดีอันไหนดีเอาอัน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 นี้แล้วกันอะดูแต้มน้อยๆหน่อยเราไม่อยากจะแข่งกับแต้มเยอะเราแข่งกับแต้มน้อยๆดีกว่าครับ <laughs> โอ้สนามนี้เป็นของใครคนเดิมครับคนเดิมเปิดผู้ชายก่อนเลยเปิดเปิดเปิดสูตรเดิมดีไหมนี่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 ครับเอาละสูตรเดิมแล้วครับอืมไปลุยกันเลย
準備はいいか？
อ่าผู้ชายเจอกันครับผู้ชายเจอกันใครเปิดก่อนเราเปิดก่อนอีกแล้วครับคู่แข่งตามมาคู่แข่งตามมาเปิดไปอ้าวอะไรอะมันไม่ on green นะลูก
いいぞ。
อ้าวโหหลุมแรกถ้าจะแพ้แล้วครับตอนนี้
よし。
แพ้แน่นอนครับถ้าพัดลงแพ้ทันทีอ่าเรียบร้อยครับหลุมแรกครับคู่แข่งเอาไปกินก่อนแล้ว
ちゅ
โถโถโถ
うん。
คู่แข่งเปิดก่อนได้ทอร์นาโดครับ อืมเราเราไม่ได้เลยเลยครับ โอ้โหพาสี่แต่ว่าสนามไกลครับ
ナイス。
อ้าว nice on green มีลุ้นมีลุ้น
オーケー。
เอาละครับลูกนี้ถ้าพัตต์ลงก็ตีเสมอ ลงไหม ลงครับเอาและเสมอแล้วครับ
このくらい当然ね。
เรียบร้อยเสมอครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับ เจอกันอีกหลุมหนึ่งโอ้ได้
オーケー。
spin ครับโอ้โหลุมลูกนี้
うーん。
อ้าวชนะแน่นอนครับอย่างนี้พลาดแล้วครับ
ナイスショット。
ลงไหมไม่ลงครับไม่ทันแล้วล่ะยกเว้นจะชิปลงแค่นั้นแหละ เอาละเบอร์ดี้เอาละดูครับจะชิปลงหรือไม่
イエーイ。
ไม่ลงเย่เลยล่ะไม่ลงเอ้ยนะครับขึ้นนำแล้วครับสองหนึ่ง
油断は禁物よ。
เอาละครับหลุมต่อไปหลุมที่สี่ เปิดสวยครับ โอ้ ตีสั้นแต่ได้ทอร์นาโดมา อือหือไปครับ อืม on green ลูกนี้ on green แน่นอน สวยงามครับเอาลูกนี้ โอ้โหก็มีโอกาสชิปลงนะ เบอร์ดี้ครับเอาละมีโอกาสที่จะนำสามหนึ่ง
よし。
Amazing ไม่ทันแล้ว
ナイス。
ไม่จะนับเป็นสามหนึ่งสิสกอร์อยู่ข้างบนสอง up กับสอง down โอเคตอนนี้เรานำอยู่สอง up ครับ โอ้เดอะ rocket ด้วย ตี rocket เลยไหม โอ้โห on green เรียบร้อยหลุมนี้เป็นของเราแล้วแน่นอนครับถ้าพัตต์ลงนะ เรียบร้อยครับ ขึ้นนำไปสาม up แล้วครับตอนนี้
よし。
จะเรียกว่าสาม under par ไหม
上々かな。
สาม under par ส่วนอีกอันนั้นจะว่าอะไรอะ over par ก็ไม่ใช่นะมัน ดี เอ็น น่าจะ up กับ down แหละ เอาละ ถ้าหลุมนี้ลงก็อ้าว กำลังจะบอกถ้าหลุมนี้ลงมีโอกาสที่จะชนะ Amazing ครับน่าจะเสมอครับหลุมนี้
いいぞ。
ไม่น่าจะกินกันได้ พาครับพา อืมเอาสิเอาสิสิ อ้าว เอ้า
これが私の実力ってね。
พัดไปลงซะงั้น ชนะเฉยเลยครับโอ้โห นี่ครับผู้จัดการทีมเครียดครับผู้จัดการทีมเครียดครับ การแข่งแบบแมตช์วัดอันดับนะครับก็ จะมีสถิติแมตช์ให้เราดูด้วยว่า เราชนะเราแพ้ยังไงด้วยนะครับ นี่ครับมีทีมป้องกัน เราต้องตั้งทีมป้องกันด้วยนะ นี่ครับถ้าทีมป้องกันเราป้องกันได้แล้วเราก็จะได้แต้ม แต่ว่าสถิติที่เห็นเนี่ยแพ้ยับเนี่ย คือผมลืมตั้งทีมป้องกันได้แพ้ยับเลยนี่อันนี้อันนี้คืออันนี้คือเราเล่น ชนะชนะชนะใช่ไหม อันนี้ลืมครับลืมป้องกันลืมตั้งทีมแพ้ยับเลยครับ แล้วก็อันดับ มันก็จะมี นี่ครับอันดับขึ้นไปเรื่อยๆก็จะได้ได้เพชรสูงขึ้นเรื่อยๆครับ เนี่ยครับก็เหมือนเป็น อะไรอะเป็นลีกกันแหละนะประมาณนั้นนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆละตอนนี้เราเอา <laughs> เอาแบบเอาสูสีแล้วกันนะตรงนี้สูสีน่าจะสูสีนะผมว่านะเตรียมตัว ไปเลย เรามาดูว่าเราจะ มีใครอัพอ๋อไอตัวเล็กอัพครับไอตัวเล็กอัพ คนตัวที่สามครับมีเครื่องหมาย status up ขึ้นมาโอเคหลุมแรกเปิดด้วยผู้ชายเหมือนเดิมครับเพราะตอนนี้ผู้ชายผมไม่เก่งที่สุด แล้วก็คือไม่แทบไม่ได้มี item อะไรให้เลยก็เปิดไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ ต่อไปก็เป็น ตัว นี้ ตัวนี้นี้นี้ อืม ซัดไปเลยสี่หลุมรวดแล้วก็จบด้วยนี่โอเค พร้อมแล้วไปเลย
準備はいいか？
จะสูสีขนาดไหนครับเพราะว่าสองนัดที่ผ่านมานี่ เรายังชนะขาดลอยครับเอาละหลุมนี้มีโอกาสสูสีหรือเปล่าอุ้ยเก่งกว่าเราเยอะเลยเนี่ย
オーケー。
โอ้ยแต่เราก็ก่อนกินไปแล้ว
いいぞ。
อืมเอาละหลุมแรกได้จะเสมอครับ สวยงาม อ่าเสมอจริงๆด้วยครับ เบอร์ดี้ทั้งคู่ครับเอาละ หลุมแรกเสมอกันไป
お疲れ。
เรามาดูหลุมที่สองครับ ทอร์นาโด
いいぞ。
ทอร์นาโดทั้งคู่ครับเอาละทอร์นาโดใครจะเด็ดกว่ากัน ทอร์นาโดคือเราได้ Amazing ครับ
イエーイ。
ไม่ต่างกันครับเสมอแน่นอนครับ ลงไหมลงครับเบอร์ดี้ครับ เอาละ กดดันกดดันลงไหม ลงครับไม่ต่างกันครับ สมกับการสูสีครับ
お疲れ様。
สองหลุมผ่านไปเสมอกันอยู่ครับ เจอกันอีกทีนึง ฮึบโอ้หลุมนี้
うん。
โอ้แย่แล้วเขาได้ทอร์นาโดเราไม่ได้ สงสัยจะเสียเปรียบเพราะตรงนี้เสียเปรียบ
オーケー。
อ่าโอเคแล้วไปทอร์นาโดไม่แผงฤทธิ์ ลงไหม ลงครับเอาแล้ว ลงไหม อ้าวชนะเฉยแล้วครับหลุมแรก มาครับหลุมแรกมาแล้วครับ
上々かな。
มาเปลี่ยนคนครับเอ๊ะ
計算通り。
มาแต่ผู้ชายเหรอเราอะ ผู้ชายอีกสองหลุมแล้วก็เจอผู้หญิงโอเคเดี๋ยวตัวเล็กจะแข่งกันรับโอ้โห
いいわよ。
Amazing Shot สวยงาม
ナイス。
เอาแล้วครับ มีโอกาสมีโอกาส ได้ก่อนรับเบอร์ดี้เอาแล้วเรา สร้างความกดดันให้เข้าไปแล้วมา โอ้โหก็เบอร์ดี้เสมอกันไปอีกหนึ่งหลุม เข้าสู่หลุมที่ห้าแล้วครับ อืม เจอตัวเล็กเราหน่อย นี่ได้ rocket shot มา
オーケー。
นะโอ้โห black hole rocket shot แผงฤทธิ์เอาละมีโอกาสได้ eagle ครับ
いいぞ。
อ้าวเขาก็จะเอา eagle มากันอีกโอ้โหสงสัยจะเสมออีกแล้ว eagle ครับและเขาก็ eagle เหมือนกัน ลงไหม ไม่เหลือครับโอ้โหใกล้กว่าเราเยอะเลยหลุมโอเคครับเสมอกันไปอีกแล้วครับมาเรายังนำอยู่หนึ่ง up เข้าสู่หลุมที่หก ผู้ชายไปผู้ชายหนีไปแล้วตอนนี้เป็นตัวเล็กตีกันครับ ตัวเล็กของเขาเก่งไหมเอ่ย ตัวเล็กเขาไม่เก่งงี้เรามีลุ้นแล้วครับ ไปเลยล็อกเก็ต เอาแล้วอย่างนี้มีโอกาส อืมมีโอกาสมีโอกาส เอาแล้วครับมีโอกาสชนะ หลุมนี้ ชิปเข้ามาถ้าชิปไม่ลงก็เราชนะ เรียบร้อยครับเราชนะ ได้มาสอง up แล้วครับ สูสีจริงๆสูสีจริงๆอุ้ยเกือบออกยากเกือบไป อืม แสดงว่า ไอดีนี่เขาเล่นผู้ชายนะเนี่ยเขาไม่ได้เล่นตัวเล็ก ดูจากชุดแล้วก็น่าจะใช่ อ้าวขึ้นมาเหมือนกันเลยเนี่ยอ่ะเสมอ ลงไหม ลงไหมไม่ลงจบนะอ้าวจบครับจบเกมครับงานนี้จบครับ ชนะอีกแล้วครับมาเกรดเพิ่มครับขึ้นมาเป็นสองขีดแล้วครับตอนนี้นะครับ โอ้โห เอาละครับไหนๆก็ไหนๆละผมขออีกนัดหนึ่งกันแล้วกัน คลิปมันก็อาจจะยาวสักนิดนึงนะครับตอนนี้ overall สามพันห้าร้อยเนาะ โหก็มีแต่ตัวเก่งๆทั้งนั้นนะครับ อ่าไอตัว หาคู่แข่งนี่สามารถกดได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะพอใจ <laughs> โอเคขออีกทีขออีกทีปั๊บ อืมเอาละทีนี้ เราจะสู้กับใครดีที่มัน ทำให้เราสูสีหน่อยนี่ไง สามห้านี่ไงสามห้าแต่ว่าหนึ่งดาว มา สูสีกันแน่นอน ฮึบ จะเป็นไงเนาะ จะเป็นยังไงเนาะ อืมไปผู้ชายไปก่อนเลย นี่นี่ นี่ เออะไรดีว่า อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นี่นี่อ่ะสูตรเดิมไปแล้วครับ แมตช์ที่สี่แมตช์สุดท้ายของคลิปนี้แล้วครับ
準備はいいか？
เกมผู้จัดการทีมฟุตฟุตบอลไม่ใช่สิ เกมผู้จัดการทีมกอล์ฟนะครับอืม คือก็มีแค่สี่ตัวละครแต่ว่าจะเป็นการ
オーケー。
ตามหาไอเทมนะครับมาใส่ให้ตัวละคร ดูว่าตัวละครเราจะ auto เก่ง กว่าทีมตรงข้ามหรือไม่ประมาณนี้นะครับ มันก็เพลินไปอีกอย่างนะ เพียงแต่ว่าวันหนึ่งมันแข่งได้แค่เจ็ดครั้ง ฟรีนะ มีตั๋วให้ฟรีเจ็ดครั้ง
次もよろしくな。
แต่ว่าใครอยากจะเตะเยอะกว่านั้นก็ซื้อตั๋วได้ ใช้เพชรซื้อเอานะครับ
よし。
มันก็สนุกไปอีกอย่างนึงไม่ต้องคิดเยอะเดีย <laughs> คิดหาแค่ไอเทมก็พอ
オーケー。
อ๋อแต่การจะหาไอเทมก็ต้องใช้เพชร ก็คงต้องไปตีเองในสนามทั่วไปด้วยแหละครับ ก่อนที่จะมีไอเทมมาให้ ทีม พัดพัดพัดไม่ลง อ้าว โอ้แพ้ไปครับหลุมหนึ่ง
ありえないわ。
แล้วมันต้องลุ้นหลุมต่อไปอีกแล้ว นะครับ คุณก็จะ สนุกไปอย่างนึงนั่งดูครับ
ナイスショット。
ผู้จัดการทีมนั่งดูนักกีฬา เจอสปินเนิร์ดเบิร์ด
計算通り。
ลงไปเลยไม่ลง เอาล่ะมาดูเกมกันต่อครับ ตอนนี้เราก็เสียเปรียบไปแล้วหนึ่งหลุมนะครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆพลาดถึงสองหลุมติดๆกัน
うん。
ฮะ อะไรกันเนี่ย แย่ละ แย่ละ แย่แล้ว สงสัยจะแพ้เป็นครั้งแรกครับ
いいぞ。
โอ้โห Amazing Shot ซะด้วย อ่า อืมเอาละไม่เป็นไร เราก็ชนะมาทั้งสามนัดแล้วนี่ จะแพ้สักนัดหนึ่งจะเป็นอะไรไปใช่ไหม ใครจะไปชนะตลอดไปล่ะ ถูกหรือเปล่า เอาละหลุมนี้เสมอกันไปครับ
えー。
อืม เอาละครับ สาวน้อยคนสวยตีกันครับ เอ้ยไม่ใช่เลย ตี ตีกัน ถูกละ ออกรอบ ตีกัน ตีไหม โอ้โห เขาทีมเขาเก่งกว่าเราเยอะมิน่าล่ะ เขาขึ้นไปสูง อ้าว เสียหลุมอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับ โดนนำแล้วครับ สามศูนย์ครับงานนี้ โอ้โห แพ้ยับเยินเลยครับ นี่แพ้เพราะว่าความผิดพลาดของตัวนักกีฬานะครับเนี่ย นี่ถ้าเป็นฟุตบอลนี่ต้องซื้อตัวใหม่แล้วเนี่ย เผอิญนี่ไม่ใช่ อันนี้เป็นกีฬากอล์ฟก็ต้องไปหาไอเทมใหม่แทน <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปหาไอเทมมาครับ อืม เอาลง ว้าได้มาหลุมหนึ่งก็ยังดีอะ แต่ยังไงก็น่าจะแพ้แล้วสู้ไม่ได้แล้วครับตอนนี้
ナイス。
ไม่น่าจะสู้ไหว ได้เปิดก่อนครับ
うん。
พาห้าเหรอ ตีขึ้น on green เลยไหม นึกว่าจะ on green เลย อืม ก็น่าจะเสมอครับหลุมนี้
よし。
อืม
ナイス。
nice อ่ะ อย่างน้อยเรามีโอกาสลุ้นนะ ถ้าเขาพัดไม่ลง ลงไหม ไกลนั่นน่ะ ไม่ลง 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 เยี่ยม เอาละ มีลุ้นแล้วมีลุ้น ถ้าหลุมต่อไปเสมอวัดกับหลุมสุดท้าย เอาละ เอาละ มีลุ้น นั่นแหละ โอ้ย ไอเทมดีซะด้วย
いいぞ。
เอาละ โอ้โห rocket ไม่เป็นไร เรามีไอเทมดีกว่า ลงเลยไหม อ้าว อย่างนี้ก็แพ้สิครับ
イエーイ。
ไม่เหลือแล้วครับงานนี้ แพ้แล้วครับ โอ้โห อุตส่าห์มีลุ้น เอ๊ะ ทำไมรอบนี้คุณเธอตีพลาดถึงสามหลุม ทั้งๆที่เป็นตัวที่มี buff เพิ่ม skill แท้ๆ ก็แพ้ไปครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเกม Golf Manager แล้วกันเนาะ เปลี่ยนชื่อให้เลย เกม Golf Manager นะ <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองมาเล่นกันดูครับ ก็หาไอเทมมาให้ตัวละครแล้วก็มาแข่งกันแบบนี้สบายๆครับ ไม่ต้องเกร็งเป้าเองนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เกม Golf Manager ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ